ครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับผมในเอ็มนะเราก็จะมาตกในปลาช่อนคลองเหมือนเดิม นะแต่วันนี้รู้สึกว่ามันจะแห้งผิดปกติ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านู่นแห้งแล้วติดท่ออยู่ด้วย นะโอ้โห ไปก็เดี๋ยวลองเดินดูแล้วกันนะว่าตรงมีตรงไหนพอตีได้บ้าง นะครับ ไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกบเลาะตลิ่งบายเดของผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกัน ยังไงลุยกันไป ลองเอากบโดดเลาะตลิ่ง นะตัวนี้เป็นงานไม้นะครับขนาด3 เซนครึ่ง ลองดู เพราะมันต้องตีไกลหน่อยแล้ว นี่เลย สับจึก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  นู่นนะปลาช่อนไล่กัดอยู่นั่นไง อุ้ย โอ้ยนั่นไงกบโดดโดนแล้ว โอ้ยมีไซส์เว้ย นั่นไง เข้ายากหลุด นี่ไงบอกแล้วเมื่อกี้เห็นมันขยับอยู่ ตูมจนได้ครับ โอ้ใสสวยเลย อึ๊บ โอ้โห กบโดดเลาะตลิ่ง นี่นะครับผมก็เป็นผลงานของกบโดดเลาะตลิ่งนะครับผม 3.5 เซนงานไม้ นี่ ใสสวยเลย กับคลองน้ำแห้งๆอย่างนี้นะ เมื่อกี้ตีกบยางอยู่แล้วทีนี้มันสู้ลมไม่ไหวทำระยะไม่ได้นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้กบยางเปลี่ยนไปใช้กบโดดนะมันจะมีน้ำหนักขึ้นมาอีกหน่อย พอตีระยะถึงก็ไม่กี่ไม้เองโดนเลย เรามาซ้ำหมายเดิมมาต่อ หนึ่งตัวแล้ว เฮ้ยมีขยับอีกทีเว้ยมีขยับอีกทีเว้ย ลมมันแรงด้วยนะตีลำบากนิดนึง นี่ตัวที่สองโอ้โหกัดเลย มาแล้ว กัดไกลจริงๆเว้ย โอ้โห เล็กหน่อยโอ้ยไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กหน่อย นี่ตัวที่สองอ้วนตับ มาแล้วตัวที่สองนะครับผมผลงานกบโดดเลาะตลิ่ง นะตัวนี้เป็นงานไม้ 3.5 เซนนะครับ อ้าวนะครับนี่ตัวที่สองแล้วนะ นี่เลยครับผมกบโดดเลาะตลิ่งนะครับ 3.5 เซนงานไม้ กับปลาช่อนคลองน้ำแห้งๆนะ นี่ตัวที่สองแล้วนะครับ คือ หมายตรงเนี้ยน้ำตรงเนี้ยมันจะลึกกับเพื่อนนะดูแล้วน่าจะลึกแล้วก็ ปลามันก็น่าจะมารวมหากิน ลูกปลาซิวลูกปลาสร้อยเล็กๆแถวนี้นะก็ ลองเข้ามาตีดู นี่เลยครับตัวที่สองแล้ว สวยเลย ไปยังไงเดี๋ยวลองขยับขยายอีกทีนึงว่าจะมีหมายตัวไหนให้ตีอีก ไปครับ โอ้ยหลุดอมไปแล้วด้วย ตัวไม่โตเว้ย นั่นไง นี่ไงมาอุ้ยหลุด เฮ้ย ไปยังไงวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วกันนะครับก็ตีแล้วนะมันไม่มีตัวกัดนะมีแต่ตัวไล่ขึ้นบุบบับบุบบับ นะวันนี้ก็2แต้มนะแล้วเมื่อกี้ก็กัดกันจุบจับจุบจับไปหมดนะครับแต่ก็ไม่ได้ตัว นะครับก็ได้เสียกันไป นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกบเลาะตลิ่งบายเอ็มของผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ทริปนี้นะตกปลาช่อนคลองน้ำแห้งนะก็น่าจะพอแค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็เดินมาไกลพอสมควร นะครับไปยังไงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ